บึ้มมาเลยน้องมันเอาเลยไปเหรอเฮ้ยกระเทย
พี่บาสหลบพี่บาสหลบ
สั่งสอนมาเร็ว เฮ้ย
ไปแล้วค่อยๆค่อยๆโก้
เฮ้ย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  แต่งตัวมันโคตรพรางตัว
ไปหลบตามพุ่มไม้ก็ไม่มีใครเห็นหรอกว่ามีสีเขียวประดับอยู่ตรงหัวขาของเกงพี่
ใช่
พี่เห็นผมป่ะพี่แหนม ผมเนียนกับกล่องไปเลยอะพี่
ไหนวะเออ
วาย
สุดยอดว่ะ
นี่ถ้าไม่บอกนี่นี่เนี่ยนี่พี่ยืนข้างเลยเนี่ย
เฮ้ย
มีหาไม่
เจมส์
ไอ้แนวเนี่ยพี่เป็นแดนเซอร์เนี่ยพี่เป็นแดนเซอร์อีกจานลอยเป็นหมอลำเลยเนี่ย
เจอเนี่ย
เจมส์
<laughs>
เจมส์
ผมเป็นคนให้พวงมาลัย
อะไรพี่
ต้องเตะใครเตะแมกมาออกเหรอ
เตะ
แต่โรนิน
โลนวยพี่
โอ้โหโลนวย
ป้อมปืนนะพี่ข้างบนนะ
โลนวยฉลาดด้วยวางป้อมปืนเสย
เย้ย
แล้วแม็กว่าวางอะไรครับพี่
ทำบ้าน
บ้าน
ไม่ เอาอย่างนี้
นี่ไงเอาเขาไม่พูดเนี่ย
ประตูใคร
ตูแม็กใส่พี่
รีมูฟประตูออกให้หมดเลย
แล้วพื้นบ้านของใครพี่
ไม่เป็นไรก็ รีมูฟพื้นที่เรา set home ไว้พอ
ผมรีมูฟ ผมเซ็ตไว้พื้นพี่แหนมแล้วกัน
มาไอ้แหนมมา
อย่าเพิ่งเตะนะ กำลังหาอยู่
เราต้องเปลี่ยนที่ set home ใหม่ด้วยพี่
เซ็ตโฮมพี่แหนมเลย
มา set home ตัวนี้พี่เจมส์
ไหนนี่สร้าง
นี่ตรงนี้ตรงนี้แปลนผมแปลนผม
มาเซตโฮมเป็นไอเด็กเวียนตะไลนี่ดีกว่า
<laughs> คือมีประโยชน์ตรงนี้แหละ
นี่แหละที่ทำว่างานเนี่ย
ไม่ต้องก็ได้เดี๋ยวผมมาเล่นตอนเย็นก็ได้ไม่เป็นไร
อ๋อ ไม่ได้มาเล่นเลยก็จัดการแป๊บเดียว
ได้เล่นได้
ทีมต้องการ
เรียบร้อยแล้วพี่
อยู่ที่คุณจะเล่น
รีติส
พี่บิว
ดีๆหรือคุณจะเล่นด้วยน้ำหูน้ำตา
เฮ้ย
ว้าย
พี่แหนมจอดทีวีผมนะ
จะลอยไปแลกฮอน้อง จะลอยไปแลกฮอแล้วก็ขี่ตามมาบ้านใกล้ๆ
เอ้ยโอเคพี่ ไปรอออฟโพสเลยพี่บัส
เฮ้ย พี่ทำได้ยังไงเนี่ย
พี่นะมันของจริงน้องนี่ขนาดแซมใช้ปืนยังเอาพี่ไม่ลง
สุดยอด ใครก็เอาผมไม่ลง ผมติดอยู่ในลิฟต์
เนี่ยดูท็อปดาวหน่อยได้เดี๋ยวผมปักหมุนให้อย่าลืมโทรด้วยแป๊บนึงขับงออยู่มันกดย่อจอไม่ได้ครับ ไปดูดวงมาหมอดูทักว่าสวัสดีขอบคุณมากไอ้หมอ
แต่เช้า
นี่ผม
นี่มันกล้า
เพิ่งสั่งซื้อไอ้หนังสือวิธีโกงสินค้าออนไลน์ไปเมื่อวานนี่ วันนี้
ตอนนี้เขาตอบยังพี่
มันบล็อกผมเฉยว่าผมงงมากเลยว่าทำไมยังไม่ส่งของแล้วยังบล็อกกันอีกอ่ะ
เออเงินก็โอนให้แล้ว
คนสมัยนี้เร็วเนาะ
ใช่
เย่ ก็บอกผม
พี่นี่จบหลักสูตรเร็วเนาะพี่
ใช่ <laughs> โอ้ คนสมัยนี้โกงกันง่ายเกินนิสัยเย่ว่ะ
เออแค่แล้วพี่สั่งอะไรนะ
หนังสือวิธีโกงสินค้าออนไลน์
พี่โอนเงินให้เขายัง
ให้หมดแล้วโอนให้หมดเลย
ของอะ
โอนทั้งที่อยู่ก็ส่งแล้วเงินก็โอนที่อยู่ก็ส่ง ทุกอย่างพี่ให้หมดแล้ว บล็อกพี่เฉยว่ะวันนี้ว่ะ
อุ้ยอุ้ย
เสื้อก็ยังไม่ได้
อุ้ย อุ้ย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 
ไม่รู้ทำไมคนถึงทำกันขนาดนี้สมัยนี้เย่มากเลยเนี่ยเนาะ
นิสัยไม่ดีมาอีกแล้วพี่มาอีกแล้ว
แล้วถ้าใครจะเข้าบ้านอะ set home ตรงที่เป็นอันนี้นะ มีไอ้ถังน้ำมันกองไฟอะตั้งอยู่
ได้พี่
แผ่นนั้น
ไอ้แนมพี่ใส่กางเกงบูดาโปงเท่ปะ
ปั๊มอยู่ไหนอะพี่
บิดาบอง
ฮะ
<laughs> ทีมนี้คือทีมที่อินดี้ที่สุด <laughs> ทำไปทั่วทีมนะมีแต่คนหลอนๆนะ ไม่หลอนอยู่ด้วยกันไม่ได้หรอกจริงๆ
เหมือนมีเด็กแก๊งเด็กเกรียนมาตั้งแคมป์รอเราอะ
ใช่เหรอวะน้อง
ในหอพวกเนี้ย มีพิรุธนะเนี่ย
ดีและพี่จะได้ยิงหมาวะน้อง
ว้าย
เฮ้ย
อยากยิงหมามานานแล้ว
หอพวกผมมันไอพี่ข้างหน้าพี่อะ
เดี๋ยวมันก็บอกว่าเพื่อนมันบอกมาว่าเราปากดีอีก
นี่
ถ้าปากไม่ดีแล้วแฟนจะอยู่ด้วยเหรอวะ
ไอ้
ใช่ไหมพี่
ไม่ได้ดีแค่ปากนะลิ้นก็ดีนะ
ว้าย
อยู่หลังคาบ้านเหรอพี่
เฮ้ยไอ้บูดาโปงอยู่หลังคาบ้านดิวันไป
พี่ไม่น่าขยำฮอเลย มันเจ็บปะนะมันเจ็บปะนะมันโดนใครยิงอ่ะ
แทงเลยแทงเลยเออ
เออ
เดี๋ยวเราเอานี่มาใหม่แต่ละเดี๋ยวเอาบึ้มมาเลยน้องมันเอาเลยไปเหรอเฮ้ยกระเทย
พี่บาสหลบพี่บาสหลบ
สั่งสอนมาแล้วเอา เฮ้ย
ไปแล้วไปคุยคุยโก้
เอาเอาตัวเลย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 
เฮ้ยโซ่คุย
เฮ้ยอยู่เลยไม่ต้องลงไม่ต้องลงอย่าลงไปอย่าลงไปอย่าลงไปนี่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 
คุยเลย โอ้โซ่ไปเลยคุย โอ้เราไปคุยมัน ว่าเราไปได้เราไปคุยไปคุยเคส
เออเออ เออแต่โอ้ย
ใครไม่รู้ไม่รู้ชอบเลียแตด
ไอเนี่ยมันเจ้าเนี่ยไอ
ไหน วอเอเอวอเอเอเอวอเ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 อ
เอ้ยไอเนี่ยพูดอะไรไอดิกพูดอะไรตามว่ะ
พี่ได้ยินได้ไงอ่ะโคตรมึนไหนเนี่ย
เอ็งถ่ายคลิปไอ้นิกบอยเอมาส่งให้พี่ดูดิ
แล้วก็สวัสดีครับผมนิกกึ่งเนีย
อย่าไปยิงสู้กับมันอย่าไปยิงสู้ ยิงของจริงว่ะนักเลงกึ่ง
MP5 ซิ่งคนโหดครับ
วอเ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 อ
มันกล้ามายิงผม เอาซันเฟอร์ผมไป6อัน
หก ไหนบอก60,000
6อันพี่
มันเอาเพื่อนกันไป6 อันเองพาพี่มาเลดบ้านมาเลย
มันกล้ายิงผมอะพี่ดูมันทำกับผมเนี่ย
มันเอาซันเฟอร์ไปเท่าไหร่นะ
6อัน
สมควรตายเลยไอ้แดบ
ทีพีมาพี่แหนม
แต่ตายไปซะชิบหาย
โอ้ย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 
นี่ไงคนบาปไงเนี่ยพวกคนบาปไงมันเอาซันเฟอร์ไป6 อันพามา raid บ้านมันเฉยโอ
อันของผม6อันทรงคุณค่าพี่
้ 6 อันนี้ได้ไปยังไง
ไอ้นั่นมันพิมพ์
เก็บจากพื้นมาผมจุ่มเกิดมาตรงเนี้ย
เฮ้ย มันเหนื่อยนะเว้ย
แล้วผมก็เกิดมาผมเก็บตรงพื้นผมทับคิวตายมันยิงซ้ำศพผมเฉยว่ะ
ขนาดนั้นเลยเหรอพี่
ผมก็เลยโมโหมาล่ำมันซะ
ทีพีมาเลยพี่แหนมเอาบันไดมาด้วยพี่
ไม่ตายน้อง
เคลียร์
บิวเบอร์อะไรมันอยู่ไหนแตกกระจุยกระจายหมดแล้วน่ะ
อ่ะพี่ไม่ตายเหรอ
ไม่ตายพี่จะตายได้ไงน้อง
เออคนเก่งขนาดนี้เองพูดอะไรเนี่ยจะลอย มันเอาซัลเฟอร์อีกไป 6 อัน
บินลงมารับผมหน่อยได้ไหมพี่
ใช่พี่
มาปล้นบ้านมันเลยทั้งหลังหนึ่งคือมันเอาซัลเฟอร์ไป6อัน
หกอันนี่แหละ
ดีครูภูมิใจในตัวเธอลอตเตอรี่เป็นของครูกูเชื่ออย่างนั้นจริงๆ
พี่แหนมบินฮอลงมารับ